หวานเจี๊ยบน้ำตาลเรียกพี่กันไปเลยล่ะค่ะ ไม่เปิดแต่ก็ไม่ปิดอะเนอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้สถานะหัวใจยังโสดอยู่หรือเปล่าสำหรับนางเอกสาวคนสวยมุกดานรินทร์รักษ์ ที่ล่าสุดสาวมุกดาได้ร่วมงานแต่งของวูดดี้ในวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยสาวมุกดาได้โพสต์ภาพและคลิป พร้อมกับระบุแคปชั่นเป็นอีโมจิทำหน้าน่ารัก และหัวใจสีชมพูหวานแหวว พร้อมกับพี่หมี แถมด้วยเพลงที่แปะมาในโพสต์อย่างเพลงรัก ก็ยิ่งเติมหวานเข้าไปอีกค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างพากันคอมเมนต์แซวกันสนั่นเลยนะคะ อาทิเช่น เพลงหวานเจี๊ยบ สวยที่สุด ว้าย แฮปปี้ค่ะ บอกหวานขนาดนี้ต้องเตรียมจัดงานได้แล้วมั้งคะ สวยหวานมากค่ะ ไม่คิดไม่ฝันมุกจะใช้เพลงนี้ เพลงรักอะเนอะ และเข้าใจที่มาของเพลงแล้วหลังจากมีภาพหลุดในงาน เป็นต้นค่ะ และทางแอปพลิเคชัน TikTok ก็มีคลิปคู่ระหว่างสาวมุกดากับไฮโซหนุ่มสิทธิ์ที่ยืนคุยกันอยู่อย่างสนิทสนม ว้าวว้าวว้าวสงสัยว่านี่แหละค่ะที่มาของเพลงรัก และหัวใจสีชมพูหวานแหวว เขาไปด้วยกัน หรือเขาแค่บังเอิญเจอกันไม่รู้นะคะ FC คิดไกลกันไปจนถึงงานแต่งของทั้งคู่แล้วใช่ไหมล่ะ